ไปได้ทุเรียนกระดุมมาลูกหนึ่ง อันนี้150 บาทนะจ๊ะ กันในมือกุมมือหมดเลยอะทั้งร้านมี3ลูกแล้วเขาก็บอกว่าให้เลือกเอา เลือกไม่เป็น บอกเขาขอที่เป็นแบบมากินหนักกำลัง อ้วนอ้วนถูมือผิดด้านเหรอ
ได้กินไหมวันนี้
ทำไมจะไม่ได้กินล่ะ ในทุเรียนบ้านที่คุณเฮ้ยมันสีเหลืองมันสีขาวค่ะ
หลอกนะเรียนอ่อน
เฮ้ยเหรอ
อืมอ้วนเข่งโป๊ก
แข็งโป๊กเลยเหรอ
อืม
กรอบนอกนุ่มใน
อะไร
กระดุมไหนวะเนี่ย กระดุมไหนวะ
ไม่ได้
มาทุเรียน150กระดุม น้ำเนื้อแบบ ไม่ผิดคิดว่าจะนิ่มกว่านี้นะรสชาติความหอมความแหมไม่มีกลิ่นแก่นเลย นี่ นี่
หาหลอก
เอามาแม่เขาไม่หลอกเราไม่รู้เรื่อง เขาไม่ได้หลอกเราแค่ไม่รู้เรื่องเหนียนตรงไหนนิ่มๆมั่ง เฮ้ยอันนี้นิ่มๆ มันไม่มงไม่มันเลยอ่ะ มันยังไม่สุกอ่ะ สุกไม่เต็มที่ กินได้
ก็เลยฉีกไม่ได้ไง
กินได้พอหายยาก